ครับท่านสมาชิกของเที่ยวสนุกทัวร์นะครับ วันนี้เรามาพาทุกท่านมาชมในส่วนของเรือภายในสปีดเรือสปีดโบ๊ทนะครับนี่เป็นบรรยากาศของภายในเรือสปีดโบ๊ท ที่พวกเราจะนำทุกท่านเดินทางไปยังหลีเป๊ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือแบบจอยหรือว่าเรือแบบเหมาลำนะครับบรรยากาศข้างในนะครับ ผมก็จะมีเสื้อชูชีพนะครับครบครันทุกๆท่านนะครับเพราะฉะนั้นหายห่วงได้ถึงเรื่องของความปลอดภัย นะครับ
ครับนี่เป็นบรรยากาศก่อนที่จะเข้าสู่เกาะตะรุเตานะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่านะครับ อีกโซนหนึ่งเนี่ยยังมีในส่วนของ
สวยมากเลย
ต้นมะพร้าวนะครับด้านในยังมีต้นมะพร้าวของชาวบ้านนะครับ ในสมัยอดีตนะครับ อดีตที่ผู้คุมขังส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะ เวลาหนีนะครับ ก็จะมานี้อาศัยอยู่ในโซนนี้นะครับ ด้านหลังปัจจุบันยังมีสวนมะพร้าวอะไรอยู่ นะครับ ถ้าท่านสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวที่หัวมุมตรงนี้นะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ มองเห็นเป็นรูปลักษณ์ของเต่านะครับ จะเห็นว่าเป็นรูปเต่า ยื่นหัวออกมาในทะเลนะครับ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ดูให้เหมือนเต่านะท่านนะ
เออนั่นแหละเป็นหัวเต่า
นะครับ แล้วก็ที่ท่านเห็นตรงไปนะครับ
นั่นหัวเต่า
ก็เป็นชายหาดนะครับ หาดตะละวาว นะครับ หาดตะละวาวเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวชาวไทยจะมากางเต็นท์กัน นะครับ อีกมุมหนึ่งก็ด้านบนจะเป็นในส่วนของอุทยานตะรุเตานะครับ เห็นไหมนี่เป็นรูปเต่าเป็นรูปเต่ายื่นออกมาหัวเต่านี่หัวเต่า
เต่าทำหัวปลุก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 
อ่าหัวเต่าเห็นไหม
ใช่
คล้ายๆรูปเต่านะ
เออใช่ใช่ใช่